สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวกอคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวกอสีมา อันนั้นมาถ่ายคลิปถ่ายคลิปอัปเดต <laughs> อัปเดต เกี่ยวกับอันนั้นการไปซักยาเนาะทุกคน การไปซักยาแล้วก็สาวกอก็ได้ไปซักยาแล้วเนาะครอบครัวสาวกอก็ได้ไปซักยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน แล้วก็ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าหั้นแหละพี่น้องอยู่กับมื้อนี้น้องแวมมาดินนำน้องแวมสบายดีนะ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้จะเพิ่นมาดินนำพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิมากินมะขางโยงเนาะ
แม่นแล้ว
แล้วก็ สาวกอเปิดคลิปมื้อนี้หั้นเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวกอสิมาบอกว่าชื่อช่อง YouTube ของสาวกอหั้นสาวกอได้เปลี่ยนใหม่แล้วเด้อทุกคน ตอนนั้นหั้นเป็นชื่อช่องกอละกันแฟนเพจสาวลาวเนาะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้หั้นสาวกอก็เปลี่ยนเปลี่ยนมื้อวานนี้แหละทุกคนเปลี่ยนชื่อเป็น กอละกันหญ้าบางแล้วก็สาวลาวเนาะพี่น้องก็เป็นตัวไทยคือเก่าหั้นแหละแต่ว่า แต่ก่อนหั้นเป็นกอเออเป็นกอละกันแฟนเฟซสาวลาวแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นกอละกันสาวลาวเนาะพี่น้องแต่ก็ยังเป็น พิมพ์ตัวไทยเนาะพี่น้องมันอาจสิหายากแน่เนาะแบบเขาจะพิมพ์เข้าไปก็มันก็บ่ค่อยสิเห็นหั้นนะทุกคนเนาะข้อยก็เลยลองเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ลองเบิ่งเนาะ ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องฝากอันนั้น เขาไปค้นหาเขาไปติดตามแน่เนาะพี่น้อง ก็ละกันแฟนเฟซเออก็ละกันสาวลาวเนาะทุกคนลืมเห็นบ่ <laughs> ข้อยลืมชื่อช่องชื่อเก่าข้อย ตอนนี้หั้นชื่อช่องใหม่แล้วเนาะทุกคนก็ ฝากเขาไปติดตามแน่เนาะ ก็มื้อนี้ก็สิอันนั้น มาเล่าอันนั้นเบิ่งตอนอันไปซักยาอย่าเฮ็ดติล่ะ เบิ่งไปซักยาหั้นสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ ตอนมื้อไปหั้นไปมื้อวันที่สิบเจ็ดเนาะทุกคนแต่ว่าสาวกอหั้นบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่า แบบมันย้านเขาเจ้า บ้าให้แน่เนาะทุกคนสาวกอก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ ก็เลยอันนั้น สิมาอันนั้นอัปเดตตอนนี้แหละมื้อนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบ่ แม่นบ่
อืม
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะทุกคน ถือดีๆ <laughs> คือจั่งเป็นสีเหงียงๆ เออเอาขึ้นเออ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะทุกคนสาวกอกะ สิมาเว้าอาการตอนไปซักยาหั้นสู่ฟังเนาะพี่น้องไปหั้นไปซักยาอยู่บ้านคำแปงเนาะทุกคนบ้านคำแปงอยู่สุขศาลาคำแปงอยู่โรงเรียนบ้านคำแปง ก็ไป เขานัดอันนั้นเนาะ ไปก็ไปหลายคนหั้นแหละอยู่ในบ้านนาขามนี่เกือบพออยากเบิดหลัง เออเบิดคู่หลังคาเรือนพู้นแหละพี่น้อง ไปเขาเจ้าหั้นก็นัดแปดโมงปลายเนาะพี่น้องก็ไปแปดโมงปลาย ไปก็บ่ได้สักโลดดอก เพราะว่าคนมันก็หลายจนค่ำจนสามโมงจั่งได้สักเนาะพี่น้อง เพื่อเขาเจ้าสิเอิ้นแบบเป็นรายชื่อรายชื่อหั้นนะ ก็ว่าสิบ่ได้สักแล้วมื้อนั้นหั้นว่าสิไปเสียเที่ยวซื่อซื่อเนาะพี่น้องก็ดีแต่ว่าได้สัก อีพ่ออีแม่ก็ได้สักเบิดเนาะ สาวกอก็ได้สัก ได้สักเบิดคุคนหั้นแหละ ก็ตอนนั้นคิดว่าข้อยหั้นคิดว่ามันมันสิเจ็บเดะทุกคน ตอนสักเข้าไปหั้นก็มันก็บ่เจ็บดอกมันก็ธรรมดา แบบเราสักยาเออแบบลดไข้ลดหนาวธรรมดานี่แหละทุกคน บัดสักมาแล้วก็บ่เป็นหยัง บัดตอน <laughs> ตอนค่ำมาเด้อทุกคนสิเว้าให้ฟัง ตอนค่ำมาหั้นเริ่มแล้วปวดขา ขานี่อู้ยคือแบบเราหั้นไปย่างมาหั้นนะทุกคน แบบมันปวดปวดแรงอีหลีอะหลอ ตอนกลางคืนมาไข้เนาะทุกคน ตุ้มผ้าห่มสองผืนบ่อุ่น ก็ลุกมากินยาปาราสองเม็ดก็ดีดีขึ้น บัดยามยามตอนเช้ามานะทุกคนข้อยก็คิดว่ามันเออสิดีสิเซาไปบ่แม่นทุกคนไข้อีก ในมื้อนั้นหั้นนอนซักก็นอนเบิดมื้อเบิดวันสองมื้อตั้งแต่ไข้หั้นทุกคน อันนั้นก็ถามแพทย์เขาเจ้าก็ว่าไปหาแพทย์เขาหั้นนะ เขาก็บอกว่ามันก็ธรรมดาแบบผู้ใดก็เป็นเบิดเนาะทุกคน แบบยามันแรงแบบเราก็แบบบ่บ่เคยแบบสักยาที่มันแรงแรงแหน่นะก็เลยจนไข้ แบบคนในบ้านนี่เขาเป็นเบิด เป็นเบิดคุคนเนาะ น้อยนักแหละสิแบบอันนั้นบ่บ่ไข้บ่อิหยังหั้นทุกคน แต่ว่าบางคนคือแม่สาวกอก็แบบก็มีอาการไข้อยู่เนาะ แต่ว่าก็ไปได้เฮ็ดเวียกได้เนาะ แต่ว่าอีพ่อกับอีพ่อกับข้อยหั้นนอน นอนกองกันเบิดมื้อเลยมื้อนั้น อีพ่อหั้นเลาไข้มื้อหนึ่งข้อยหั้นสองมื้อทุกคน มามื้อวันที่สิบแปดกับวันที่สิบเก้าเนาะ นอนเบิดมื้อเบิดวันเลย แบบมัน มันหนักหัวแล้วมันก็ไข้หั้นเป็นสั่นสั่นปวดตนปวดโต แขนแขนเบื้องเราสักนี่ก็ยังปวดอยู่เดะทุกคน ข้อยสักเบื้อง เบื้องขวาเนาะ ข้อยสักเบื้องขวาเนาะทุกคน เพราะว่าข้อยแฮ่งเบื้องซ้ายข้อยก็เลยให้เพิ่นสักเบื้องขวาให้ ก็สักมา นี่ก็สักมาได้สามมื้อสามมื้อนี้แหล้วเนาะ
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาม โอ้บ่แม่นเฮ้ยสี่มื้อเด้อเฮ้ย ยี่สิบเอ็ด สี่ สี่มื้อนี้ ห้ามื้อนี้
สี่มื้อนี้
สี่มื้อนี้เนาะ สีนี่แล้วทุกคน นี่เนาะ ใบ เออ <laughs> ใบซักยาเนาะทุกคน ใบซักยากะได้ซักแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยนี่เนาะ กะมันอาจมันไกลเนาะอาจสิบ่เห็นแหน่ซักแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนนี่ก็คือใบ ถ้าผู้ใดได้ไปซักแล้วก็คือสิได้ใบอันนี้โดดใบเขียวๆเฮาก็สามารถไปได้เนาะทุกคนคันเฮาอยากไปคือแบบว่าอันนั้นนครปากเซแล้วก็ไปคือแบบเมืองคงเฮาก็สามารถไปได้เนาะถ้ามีใบอันนี้ก็ยังอีกเที่ยวหนึ่งเนาะทุกคนยังอีกสิมันสิมีอีกเข็มที่สองก็ต้องท่าเพิ่นนัดอีกเพิ่นนัดในนี้หั้นเพิ่นนัดในนี้หั้นที่เท่าไหร่เนาะบ่ทันได้อันนี้เนาะทุกคนในนี้ค่ะ มีแต่เพิ่นบอกว่าตอนข้อยไปซักค่ะวันที่สิบเจ็ดเดือนเดือนที่แปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะทุกคน หมู่บ้านคำแปงแต่ว่าถ้าเพิ่นนัดอีกหั้นก็ต้องพู้นแหละพ่อบ้านเขาก็ต้องเอิ้นประกาศหั้นแหละก็จั่งสิได้ไปใหม่เนาะแล้วก็จบในเข็มที่สองเนาะทุกคนก็บ่ได้ซักอีก ตอนนี้เราก็ได้เข็มหนึ่งก็ได้ซักแล้วก็ดีใจอยู่เนาะทุกคนเพราะว่าก็มันมั่นใจขึ้นหั้นนะแบบว่าเราไปหั้นมานี่มันก็สิสามารถไปได้ง่ายแหน่แต่ว่าเราก็ต้องระวังคือเก่าหั้นแหละเนาะไปไสมาไสก็ต้องใส่แมสต้องใส่แมสแล้วก็ต้องรักษาตัวเองหั้นแหละคือเก่าหั้นแหละพี่น้องก็สิมีส่ำนี้แหละเนาะนี่ใบซักยาและก็หลังจากที่ข้อยรีวิว <laughs> รีวิวเว้าอาการสุอันนั้นซักยาให้ฟังไปแล้วเนาะก็สิมากินหมากคะยูงแล้วบัดนี้ <laughs> เพราะว่าโอ้จะวีดบ่นี่หรือข้อยวีดบ่สาวแวมเพิ่นสิกินเบิดปลาเด้อทุกคนสาวแวมก็เว้าแหน่ติแต่หมากคะยูงกกข้อยนั่นแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
ไผมาซิมก็ถืกใจ
ถูกใจญ้อนหยังล่ะ
ถืกใจญ้อนมันปอกง่าย
เออมันปอกง่ายแต่มันก็แซ่บเนาะ
ในใหญ่
อืมแม่น <laughs> ง่ายติดใจโดดนั้นเนาะแบมเนาะฉันอยากรู้อันต้องมาซีมเด้อทุกคน อยู่โนนสังอยู่เที่ยงอยู่เดินเที่ยงข้อยเองเนาะ <laughs> อยู่โนนสังนี่แหละถ้าผู้ใดมาแล้วก็อยากซีมหรือว่าอยากอิหยังก็ขี่รถเข้ามาแวะได้เด้อทุกคนข้อยบ่ว่าแล้วข้อยก็ข้อยบ่ว่าหยังอีกเนาะถ้าแบบถ้ามาแล้วก็ว่าเอออยากมาข้างนุ่งหรือว่าอิหยังจั่งซี้หั้นนะเอาแบบเนาะ
อืม
<laughs> อืม กินอย่างเดียวนะ สีอย่างเดียวนะคุณ มาข้างยุ่งกับน้องแบมเพิ่นต่อยพี่น้อง จักหมากแบมรายงาน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หาหมากเนาะเจ้ากินเบิดเป็นห้าหกหมากแล้ว แต่เช้าวันนี้เพิ่นกินเบิดได้แล้วได้ทุกคนเพิ่นป้าไปให้ข่อยสี่หมากหาหมากนี่บ่แม่นป้าไปให้ข่อยดอกป้าไปกินนำกันเพิ่นว่า <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแฮงบ่กะเนาะทุกคนคลิปนี้ก็บ่สิบ่มีหยังหลายเนาะเป็นคลิปสั้นๆที่ที่สาวกออันอันนั้นเนาะมาเว้าเกี่ยวกับการซักยาแล้วก็มาว่าได้ซักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนได้ซักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถไปหันมานี่ได้ง่ายขึ้นกะคลิปนี้ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกอแล้วก็น้องอ้อยแน่เนาะมื้อวานนี้ได้มาถ่ายคลิปนำกันเนาะกะ
ขอบใจ
สิขอจบเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง
สบายด
บ๊ายบายแบมบ๊ายบายนะ
ี
บ๊ายบาย
แบมบ๊ายบายนะ